สวัสดีนักศึกษาทุกคน วันนี้อาจารย์เพ็ญศรีจะมาสอนในเนื้อหาที่เกี่ยวกับทฤษฎีปัญญาสังคม เริ่มกันได้เลยนะ ตั้งใจฟังด้วยละ่ะ ทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคมเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับพฤติกรรมทางสังคมที่พัฒนาโดยอัลเบิร์ตแบนดูรา ซึ่งกล่าวว่าการเรียนรู้เป็นกระบวนการทางปัญญาที่เกิดขึ้นในบริบททางสังคม มนุษย์เราสามารถเรียนรู้พฤติกรรมต่างๆ ได้จากการสังเกตการเลียนแบบ และการมองเห็นจากพฤติกรรมของผู้อื่น นอกเหนือจากการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงเพียงอย่างเดียวแล้วนำมาปรับใช้เป็นแบบแผนในการกำหนดพฤติกรรมของตนเอง ในปีคศ 1961 อัลเบิร์ต แบนดูราและทีมวิจัยได้ทำการทดลองตุ๊กตาโบโบ โบโบดอล การทดลองนี้มีเป้าหมายเพื่อศึกษาว่าพฤติกรรมก้าวร้าวสามารถเรียนรู้ได้จากการสังเกต และเลียนแบบผู้อื่นหรือไม่ โดยทดลองกับเด็กชาย 36 คน และเด็กหญิง 36 คนอายุ 3-6 ขวบ จากการสังเกตพฤติกรรมต้นแบบของผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายหนึ่งคน และผู้หญิงหนึ่งคน โดยมีกระบวนการทดลอง ดังนี้ กลุ่มทดลองที่ 1 เด็กๆ สังเกตผู้ใหญ่ที่ทำพฤติกรรมก้าวร้าวกับตุ๊กตา เช่นตีเตะโยนตุ๊กตาโบโบรวมถึงการใช้วาจาที่แสดงถึงความรุนแรง กลุ่มทดลองที่ 2 เด็กๆ สังเกตผู้ใหญ่ที่แสดงพฤติกรรมสุภาพไม่ก้าวร้าวกับตุ๊กตาโบโบ และเล่นทิงเกอร์ทอยโดยไม่สนใจตุ๊กตาโบโบ กลุ่มควบคุม เด็กๆ กลุ่มนี้ไม่ได้เห็นตัวอย่างพฤติกรรมใด ๆ เมื่อเด็กๆ ได้โอกาสเล่นกับตุ๊กตาโบโบด้วยตัวเอง กลุ่มที่ได้เห็นพฤติกรรมก้าวร้าวของผู้ใหญ่ มักจะแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวกับตุ๊กตาเช่นเดียวกับที่พวกเขาได้สังเกต ในขณะที่กลุ่มที่เห็นพฤติกรรมสุภาพ หรือไม่ได้เห็นพฤติกรรมใด ๆ แทบจะไม่แสดงพฤติกรรมก้าวร้าว เด็กผู้ชายมีแนวโน้มที่จะเลียนแบบผู้ใหญ่เพศเดียวกันมากกว่าเด็กผู้หญิง และเลียนแบบพฤติกรรมที่ก้าวร้าวทางร่างกายมากกว่าเด็กผู้หญิง ส่วนความก้าวร้าวทางวาจาของเด็กชาย และเด็กหญิงมีความแตกต่างกันเล็กน้อย กระบวนการหลักของทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคม 1. การเรียนรู้ไม่ใช่กระบวนการทางพฤติกรรมเท่านั้น แต่เป็นกระบวนการทางปัญญาที่เกิดขึ้นในบริบททางสังคม 2. การเรียนรู้สามารถเกิดขึ้นได้จากการสังเกตพฤติกรรม 3. การเรียนรู้ประกอบด้วยการสังเกตหรือการจำลองแบบ เกิดขึ้นได้โดยไม่จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่เห็นได้ชัดเจน 4. การเสริมแรงมีบทบาทในการเรียนรู้ แต่ไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ 5. ผู้เรียนไม่ใช่ผู้รับข้อมูลอย่างเฉยเมย ปัจจัยด้านการรับรู้สภาพแวดล้อม และพฤติกรรมล้วนมีอิทธิพลซึ่งกันและกัน การจำลองแบบ แบนดูราระบุว่าการจำลองแบบเป็นกลไกสำคัญ ในการเรียนรู้ซึ่งมนุษย์สามารถเรียนรู้พฤติกรรมต่างๆ จากการสังเกตผู้อื่น โดยได้เสนอรูปแบบของการจำลองแบบ 3 ประเภท ดังนี้ 1. แบบจำลองสด เมื่อมีบุคคลแสดงพฤติกรรมให้เห็นโดยตรง 2. คำแนะนำทางวาจา เมื่อมีบุคคลอธิบายพฤติกรรมที่ต้องการอย่างละเอียด และแนะนำวิธีปฏิบัติตามพฤติกรรมนั้นให้กับผู้สังเกต 3. แบบจำลองเชิงสัญลักษณ์ การจำลองแบบที่เกิดขึ้นผ่านสื่อ ต่อจากเนื้อหาที่แล้วคือกระบวนการทางปัญญา และพฤติกรรมต่างๆ โดยประกอบด้วย 4 กระบวนการหลัก ดังนี้ 1. การให้ความสนใจ เป็นขั้นตอนแรกในการนำข้อมูลเข้าสู่การเรียนรู้ โดยการให้ความสนใจขึ้นอยู่กับลักษณะของผู้สังเกตด้วย 2. การจดจำ ผู้สังเกตต้องสามารถจดจำรายละเอียดของพฤติกรรมนั้นได้อย่างแม่นยำ เพื่อที่จะสามารถทำซ้ำพฤติกรรมได้ 3. การนำไปปฏิบัติ หลังจากจดจำได้แล้วผู้เรียนจะต้องนำสิ่งที่เรียนรู้ไปปฏิบัติให้เกิดผล ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องใช้ทักษะทางปัญญา และทักษะทางกายภาพในบางครั้ง 4. แรงจูงใจ การตัดสินใจว่าผู้เรียนจะทำซ้ำพฤติกรรมที่สังเกตได้หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับแรงจูงใจและความคาดหวังของผู้เรียน หากในอนาคตนักศึกษาที่จะไปเป็นครู นี้คือการนำทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคม ไปประยุกต์ใช้ในชั้นเรียน 1. ด้านพฤติกรรม ทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคมสามารถใช้ส่งเสริมพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในห้องเรียนได้ โดยการเสริมแรงเชิงบวกเช่นการชมเชยเมื่อนักเรียนยกมือถามก่อนพูด ทำให้เกิดการเลียนแบบพฤติกรรมที่ดี ขณะเดียวกันการตำหนิพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมก็ช่วยลดพฤติกรรมนั้น ทั้งในผู้กระทำและผู้สังเกต 2. ด้านการสอน ความสนใจของผู้เรียนเป็นกุญแจสำคัญในการนำเข้าสู่บทเรียน ผู้สอนจึงต้องดึงดูดความสนใจก่อนสอน เช่นใช้ความประหลาดใจ ตั้งคำถามหรือเล่นเกมรวมทั้งทบทวนเนื้อหา และใช้สื่อภาพหรือกิจกรรมประกอบเพื่อกระตุ้นประสาทสัมผัส และเสริมการจดจำพฤติกรรมของผู้เรียน นอกจาก2ข้อที่กล่าวไปนั้น ยังมีข้อที่ 3 การสร้างแรงจูงใจ ผู้สอนควรใช้วิธีที่กระตุ้นการเรียนรู้และแสดงความกระตือรือร้น เพื่อให้นักเรียนเลียนแบบและเกิดแรงจูงใจในการเรียน หากนักเรียนมั่นใจว่าตนสามารถเลียนแบบพฤติกรรมได้ก็จะพยายามและมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น แต่หากขาดความมั่นใจก็จะพยายามน้อยลง ในข้อที่ 4 ข้อสุดท้าย การทำงานคู่หรืองานกลุ่ม การเรียนรู้เกิดได้จากการสังเกตเพื่อนร่วมชั้น จึงควรส่งเสริมการทำงานเป็นคู่หรือกลุ่ม เช่นการจับคู่นักเรียนที่มีความสามารถ หรือแรงจูงใจสูงกับผู้ที่ต้องการพัฒนา เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้จากพฤติกรรม และทัศนคติของกันและกัน ซึ่งช่วยส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในทางที่ดี จบไปแล้วสำหรับเนื้อหาทฤษฎีปัญญาสังคม วันนี้อาจารย์เพ็ญศรีหวังว่านักศึกษาจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่ตั้งใจเรียน แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า